สวัสดีครับวันนี้เราจะมา เที่ยวป่ากันนะครับบริเวณเขต แจ้ห่ม นะฮะเขตติดต่อแจ้ห่มนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับนี่คือสัญลักษณ์นะฮะแจ้ห่ม เมืองน้ำปูนะครับ น้ำปูคนแจ้ห่ม นะครับเดี๋ยวเราจะไปป่ากันนะครับเข้าไปในป่านะฮะจะไปหาของดีนะครับ เราจะขึ้นไปตรงนี้นะครับ บนดอยเลยนะฮะ ดูครับ บรรยากาศทิวเขา บนป่าเขตติดต่ออำเภอแจ้ห่มกับอำเภอเมืองนะครับ นี่ครับนี่คือต้นไม้ฟ้าผ่านะฮะ หักหมดแล้วนานแล้วครับหลายปีแล้ว เดี๋ยวเรามาดู วัตถุมงคลนะฮะ ขวานฟ้าผ่า ครับ นี่คือ ไม้ชี้ไปข้างบนนะฮะเส้นข้างบน ที่โดนฟ้าผ่านะครับเก็บได้แค่นี้ครับ ดึงมาแล้วครับดึงลงมานะครับ นี่ครับ ลงไปข้างล่างเนี่ยครับก็เดินขึ้นไปสูงพอสมควร เดี๋ยวเราจะไปหาอีกครับ ครับ อันนี้ในป่านะฮะ ป่า ดูเถาวัลย์เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูหินนี่นะครับจุดสนใจ ของเราคือหินนี่ครับ หินเต่านะครับ ดูก่อนว่าจะเป็นลักษณะแบบไหน นะครับ นี่ครับ สวยงาม เรียงรายเป็นธรรมชาติเลยนะครับ โอ้โห หิน นี่ครับ ดู ข้างบนก็สูงขึ้นไปนะครับ ก็คงจะต้องลงแล้วครับเพราะสูงจัด ดูครับขึ้นมาสูงแล้ว ข้างล่างเดี๋ยวจะลงแล้วนะครับ ครับตอนนี้เราก็ลงมาข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะฮะ สูงปื๊ดเลย นะครับอันนี้ก็ ต้นเถา เยอะแยะนะฮะ ก็ ลำบากพอสมควรนะครับขึ้นไปก็ลงมานะฮะได้ชม ธรรมชาตินะครับที่ไม่ได้ตกแต่งเลย นะครับก็เป็น สิ่งที่ บันทึกไว้นะครับว่าครั้งหนึ่ง นะฮะในชีวิตได้มา เข้าป่า นะครับ ก็มาแบบระยะสั้นๆนะครับคลิปนี้วิดีโอนี้ ก็ พอประมาณแล้วนะฮะผมก็ ลงมาอยู่ข้างล่างแล้วนะฮะ ก็จะเดินไปถึงรถละ โอเค ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อ้ายพร Channel สวัสดีครับ